ครับ ครับกับ ชุดต่อไปเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดสุดท้าย กราบเรียนเชิญท่านปลัดบพิตรผ่องศรี ปลัดอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับเป็นผู้ ทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดสุดท้ายครับเรียนเชิญครับ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่มาในงานฌาปนกิจศพในวันนี้ครับ เราและท่านไม่สามารถที่จะขึ้นข้างบนได้หมดครบทุกท่านนะครับ เพื่อร่วมทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดนี้ ขอให้ท่านพนมมือขึ้นทุกท่านเลยนะครับ เพื่อส่งดวงวิญญาณของนายศรายุธนะครับแสงสุด ในวันนี้ครับ กราบลาตนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อปู่ศรีธาตุสุขโมเป็นผู้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลชุดสุดท้ายครับกราบราธนานิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ กราบราธนานิมนต์พระคุณเจ้า ทุกรูป นะครับขึ้นวางดอกไม้จันทน์ หลังจากนั้นนะครับ เรียนเชิญท่านนะครับปลัด บพิตรผ่องศรีนะครับ ประธานในพิธีในวันนี้นะครับ นำพาแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ นะครับขึ้นวางดอกไม้จันทน์นะครับเรียนเชิญครับ
แล้วธนวรมาห้ามแน่ผม หัวหน้า เออมาได้เหรอหัวหน้าผม ธนวรมาหับเอานี่ ลูกน้องแน่นอน โอ้ย
เดินหาไผเจ้าเขาเป็นหัวหน้าเขาอยู่
เอาลงเลยเหรอ ลงตะพี่ เอาออกแล้ว
ครับตัวแทนไทยประกันนะครับทีมงานมาครบหรือยังครับถ้าครบส่งสัญญาณด้วยนะครับ ถ้าไม่ครบท่านมอบเลยนะครับจะหมดเวลาแล้วนะครับผม <laughs> โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านปลัดบพิตรปลัด อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับท่านให้เกียรติสละมีผ้ามาเป็นประธานในพิธีสำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณนะครับท่าน บุตรีสรวงศ์กำนันตำบลเขิน ขอขอบพระคุณนะครับท่านสวีหมายมั่นนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขิน คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกหมู่บ้าน และแขกผู้มีเกียรตินะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับกับผม อ่าอ่านรายนามนะครับผิดสิ่งหนึ่งประการใด ต้องขออภัยไว้หน้าที่ด้วย สำหรับนะครับเสร็จภารกิจนะครับเสร็จ ตรงนี้แล้ว ทางเจ้าภาพนะครับคุณพ่อ สมพรแสงสุดนะครับผู้ใหญ่บ้านเขินผู้ที่สี่ เรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับร่วมนะครับรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพ สำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ